โจทย์ข้อสิบสี่เนี่ย มันจะมีเขียนไว้แบบนี้ ความหมายไม่เหมือนกันนะ เออนึกถึงตัวการ์ตูนอยู่ตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งเป็นผู้หญิงนะแต่ผู้หญิงชอบหว่านเสน่ห์ ปรากฏไอ้ตรงชี้กำลังตัวเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยเสน่ห์เขาเนี่ยมีผลแค่ x ตัวเดียว เออแต่ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยกำลังสองเนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยมีผลทั้งชุดเลย ตรงกำลังสองตัวเนี้ยมันเหมือนกัน มันเป็นกำลังสองของตัวด้านท้ายเฉยๆอ่ะซึ่งมันออกมาอยู่ข้างหน้าได้ แต่กำลังสองเนี่ยทั้งชุดเนี่ยคือกำลังสอง ถ้ามันไม่มีวงเล็บแสดงว่าตรงเนี้ยมันเป็นกำลังสองของด้านท้ายตัวเดียว มันมาไว้ข้างหน้าได้ อ่ะทีนี้มา ครูไม่เขียนโจทย์ซ้ำนะครูเอาตัวกำลังสองของ x ตรงนี้นะมาไว้ข้างหน้าสุดเลยนะเอาไว้ข้างหน้าสุดปุ๊บมันไปเจอใครเจอสามก็คูณไปเลย อย่างนี้ ส่วนด้านท้ายนี่คือ สี่ก็คือสี่อ่ะแล้วก็ log x ฐานสี่กำลังสอง อันนี้ก็จะกลายเป็นหก log x ฐานสี่อันนี้ครูเขียนตามการคิดคำนวณที่ถูกต้องกันนะ ลบด้วยหก แล้วก็ log x ฐานสี่ ฝั่งนี้เป็นศูนย์ อันนี้ก็เหมือนสัมประสิทธิ์นะมองแล้วมันมีสองซ่อนอยู่เอาสองหารทุกตัวเลย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองแล้วก็จะมี log x ฐานสี่กำลังสองนี้ก็ลบด้วยสาม log x ฐานสี่ ถ้ามันมี log กำลังสองกูจะดูแค่ log นะ x กับฐานเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเนี่ยกูจะเรียกว่า log กำลังสองกับ log กำลังหนึ่ง ถ้าเราเจอ log กำลังสองกับ log กำลังหนึ่งให้รู้เลยเดี๋ยวข้อนี้ต้องแยกตัวประกอบ โดยการดึงตัวร่วมสำหรับข้อนี้นะ มันมี log ฐานสี่เหมือนกันเนี่ย เอา log x ฐานสี่ ดึงออกมา แล้วมันจะเหลืออะไร ก็เหลือสอง log x ฐานสี่อันนี้มีอยู่สองตัวออกไปแล้วตัวหนึ่งก็จะเหลือ log x ฐานสี่หนึ่งตัวส่วนข้างหลังเนี่ย ลบสามยังอยู่แต่ log x ฐานสี่ดึงออกมาแล้วนี่ก็เป็น log สาม เป็นศูนย์ แบบนี้ หลักการของการแก้สมการที่มันมีกำลังสองกำลังหนึ่ง เราจะต้องแยกตัวประกอบให้เป็นสองวงเล็บหรือสามวงเล็บ เมื่อแยกเป็นวงเล็บคูณกันแล้วเนี่ย วงเล็บที่หนึ่งเท่ากับศูนย์ วงเล็บที่หนึ่ง เท่ากับศูนย์ ข้างหน้าสมการมีล็อกข้างท้ายสมการเป็นตัวเลขเราก็ย้ายฐานเลย พอย้ายฐานฐานสี่ไปแล้วเนี่ยล็อกมันจะมีส่วนประกอบอยู่สามส่วนถูกปะถ้าส่วนประกอบขาดหายไปเนี่ยล็อกมันจะอยู่ไม่ได้มันก็เจอแต่ x อย่างเดียว แล้วสี่ตัวนี้ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นก็เป็นฐานเหมือนเดิมแต่เป็นสี่กำลังศูนย์ฉะนั้น x เท่ากับหนึ่ง อืม จากตรงนี้นะได้แล้ววันนี้ x เท่ากับหนึ่ง จากวงเล็บที่หนึ่งเท่ากับศูนย์ แก้สมการไปได้คำตอบแล้วแล้วก็จากวงเล็บที่สองเท่ากับศูนย์ ก็ย้ายสามลบอยู่ย้ายไปบวก แล้วก็สองคูณอยู่ย้ายไปหาร ก็จะเหลือล็อก x ฐานสี่ ก็เหมือนเดิมอ่ะด้านหน้าเป็นล็อกข้างหลังเป็นตัวเลขก็ย้ายฐานไปฝั่งนู้นเลยก็จะเหลือ x เท่ากับสี่ยกกำลังเศษสามส่วนสอง อ่าทีนี้ก็จะเป็นการจัดรูปแล้วสี่มันก็คือสองกำลังสอง แล้วยกกำลังซ้อนกันก็ชี้กำลังมาคูณกัน ก็กลายเป็นสองกำลังสามสองกำลังสามก็คือแปด อ้าวจากวงเล็บตรงนี้ x ก็เท่ากับ แปด ทีนี้การเช็คคำตอบนะ ผู้อาศัยใช้จำนวนเลย อ่ะโอเคคำตอบของครูก็คือ หนึ่งกับแปด มีค่าอยู่ในช่วงใดคำถามสไตล์นี้นะอยู่ในช่วงใดหรือเป็นสับเซตของตัวเลือกไหนเนี่ย ก็คือตัวเลือกที่ถูกต้องอ่ะจะต้องมีคำตอบเนี้ยอยู่ในนั้น อ่ะ ฉะนั้นลบหนึ่ง จุดโป่งๆนะ แล้วก็เก้า เก้านี้ไงตอนนี้ปุ๊บอ่ะก็โอเคเลยนี่ไง ตัวเลือกหนึ่ง มีคำตอบอยู่ในช่วงนั้น ก็ตอบข้อหนึ่ง แต่ถ้าเป็นข้อสองเหรอ อ่ะอันนี้เขียนข้อสองให้ดูนะ ทำไมข้อสองมันถึงใช้ไม่ได้ลบสองอยู่ตรงนี้เจ็ดอยู่ตรงนี้นี่ไง เขาเรียกว่า ตัวเลือกสองเนี่ย มันมีคำตอบตัวหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในนั้นก็เลยไม่เอา จะประมาณอย่างเงี้ยอ่ะโอเคทำให้ดูแค่ตัวเลือกสองพอนะ อันนี้จะเป็นการแก้สมการที่ต้องแยกตัวประกอบ มาดูนี่กัน ให้สังเกตตรงนี้ก่อนนะ ล็อก x ฐานสอง แต่นี่เป็นล็อกสองฐาน x x ไม่ควรจะเป็นฐาน x ควรจะเป็นตัวด้านท้ายซึ่งไอ้ตัวนี้โอเคไม่มีปัญหาตัวนี้ใช้ได้ รูปแบบนี้ดีแต่ตัวเนี้ยกูจะ เปลี่ยนรูปแบบมันได้นะ อ่ะอย่างนี้หน้าที่เรา ถ้าเจอ ล็อกที่ด้านท้ายกับฐานเนี่ยมันสลับกันอยู่สองอันเนี่ยให้เราเปลี่ยนอันใดอันหนึ่ง เปลี่ยนยังไงกูเปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนไง แล้วก็จะเป็นล็อก ถ้าตำแหน่งของล็อกที่เปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนเนี่ยเดี๋ยวตัวด้านท้ายตรงนี้มันจะสลับที่กันก็จะกลายเป็นล็อก x ฐานสองสลับเพื่อให้มันเหมือนเพื่อนเขา สไตล์ของโจทย์ข้อนี้นะ เราไม่ชอบเศษส่วนเราจะเอา log x ฐานสองเนี่ยคูณทุกตัวเลย นี่ไงพอคูณแล้วมันจะมีผลให้ตรงเนี้ยโดนตัดทิ้งไปก็จะกลายเป็นเลขสี่ธรรมดา ตัวข้างหน้าตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็น log x ฐานสอง ยกกำลังสอง ตัวเลขนี้จะเป็นสี่ธรรมดานะเรามี log x ฐานสองกำลังหนึ่งป่ะเอาตัวเนี้ยมาเขียนไว้ตรงกลางเป็นลบห้า log x ฐานสอง แล้วก็บวกด้วยสี่ เท่ากับศูนย์ ข้อนี้จะทำเต็มรูปแบบนะครูจะให้ log x ฐานสองนี่เป็น a นี่ไง ครูไม่เขียนนะว่าไล่ log x ฐานสอง a ครูไม่เขียนนะเข้าใจเองนะ เอางี้เสร็จปุ๊บเฮ้ยหน้าตานี้ธรรมดาจังเลยแล้วก็แยกตัวประกอบแบบสบายอารมณ์แล้ว ก็เป็น a อยู่สองตัวคนละวงเล็บกันแล้วก็ สี่ หนึ่ง สี่แล้วก็ลบตรงเนี้ยจะใส่ตัวเลขเยอะส่วนบวกข้างหลังจะบอกว่าสองตัวเนี้ยเครื่องหมายเดียวกันเราก็ได้ a เท่ากับ แก้สมการปกติเลยนะเนี่ยสมการตัวแปรตัวแปร a เนี่ย นั้น a ก็เท่ากับสี่ กับหนึ่ง แต่ แต่ครูให้ log x ฐานสองเป็น a ก็ในเมื่อ a เท่ากับสี่ใช่ไหม a เท่ากับสี่ก็ฉะนั้นก็คือ log x ฐานสองก็ต้องเท่ากับสี่ไง จากตรงนี้ a เท่ากับสี่ a ก็คือ log x ฐานสองก็ log x ฐานสองก็เท่ากับสี่แล้วก็ข้างหน้าเป็น log ข้างหลังเป็นตัวเลขก็ย้ายสองไปอยู่ฝั่งข้างหลัง สองตัวนี้ก็ดันให้สี่เป็นชี้กำลังเขานั้น x ก็เท่ากับสิบหก แล้วถ้า a เท่ากับหนึ่ง a คืออะไร a ก็คือ log x ฐานสองก็เขียนเป็น log x ฐานสองเท่ากับหนึ่ง เราก็จะใช้หลักการพื้นฐานของสมการ log ข้างหน้าเป็น log ข้างหลังเป็นตัวเลขก็ย้ายฐานไปเลย ดังนั้นก็จะเหลือ x ตัวเดียวข้างหน้าแล้วก็สองเนี่ยอยู่ข้างหลังแต่ไปดันให้หนึ่งเป็นชี้กำลังเขา นั้น x ก็เท่ากับสอง อืม อ่ะมาดูสิ ใช้วิธีเดิม คือมันเป็นสมการอ่ะจริงๆอ่ะดูดูได้แต่วิธีเนี่ยมันจะไปไปสัมพันธ์กับตอนเป็น อสมการ ดังนั้นถ้าตัวเลือกหนึ่งอ่ะตรงนี้เป็นเหลี่ยมหมดเลยนี่ถ้าเหลี่ยมหมดเลยก็เป็นทุกๆหมดเลยนะหนึ่งถึงสาม หนึ่งไปลืมคำตอบกูคือสอง กับสิบหก ตัวเลือกหนึ่งนี้หนึ่งถึงสาม แค่นี้แล้วก็ห้า ถึงเก้า ตัวเลือกหนึ่งนี่ไม่ครอบคลุมเลขสิบหก ตัวเลือกหนึ่งใช้ไม่ได้เอาออกไป ถ้าเจอคำว่าสับเซตนะตัวเลือกสองครูก็ลบหนึ่งอยู่ไหนลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ ห้าอยู่ไหนห้าอยู่ตรงนี้ก็อาการเดียวกันก็คือว่าจะมีคำตอบหนึ่งคำตอบที่เราคิดได้แต่ไม่ได้อยู่ในเซตนี้ก็ไม่ใช่สับเซตของข้อสอง อ่า แล้วพอข้อสามมันจะเป็นดำๆที่ลบหนึ่ง แล้วก็ดำๆที่สาม โอเคแล้วก็ดำๆที่แปดแปดอยู่แถวนี้เนาะ แล้วก็ดำๆที่สิบหก มาแบบนี้ อ่าปรากฏว่าอยู่นี่นา คำตอบของเราอยู่ในเซตเซตสามคำตอบของเราเป็นสับเซตของข้อสามนะ แล้วก็ข้อสี่ สามอยู่ตรงนี้แล้วสิบแปดอยู่ตรงนี้นั่นคำตอบหนึ่งไม่อยู่ในในเซตนั้น ก็คือสองไม่ได้อยู่ในคำตอบของเซตข้อสี่ก็ไม่เป็นสับเซตของข้อสี่ คือถ้าเราดูเนี่ยเรายังยังไม่ต้องนึกถึงเลยนะว่าจะเป็นสมการลอการิทึมรูปแบบไหน คือหน้าที่เราเนี่ยพอเห็นอะไรที่เราเห็นปุ๊บเฮ้ยมันทำอะไรได้เนี่ยให้มันดูง่ายขึ้นน่ะนะก็คือด้านหน้าของสมการมันล็อกฐาน x หมดเลยเนี่ย ล็อกฐานเดียวกันหมดเลยแล้วก็บวกกันลบกันแสดงว่าเดี๋ยวเราจะ คำนวณข้างหน้าของสมการให้เป็นล็อกจำนวนเดียวได้ ล็อกฐาน x มาบวกลบกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวคำตอบมันก็ต้องเป็น ล็อกฐาน x แล้วทีนี้เอาตัวด้านท้ายเนี่ยมาทำอะไรกันดี ไอ้รูทยี่แปดเนี่ยมันเริ่มต้นมาเลยไม่มีปัญหาเป็นตัวตั้งเลยแต่ทีนี้บวกด้วยล็อกรูทสามร้อยยี่สิบห้า ถ้ามันเป็นล็อกที่บวกเอาตัวด้านท้ายเขามาคูณ แล้วก็ตามด้วยล็อกรูทเก้าสิบเอ็ดถ้าล็อกเป็นตัวลบ ไอ้ตัวด้านท้ายเขาจะเป็นตัวหาร แล้วข้างหลังก็จะเป็น ล็อก x ธรรมดาตามที่โจทย์กำหนดเฉยๆแต่ทีนี้ข้างหน้าก็ทำให้มันจบไปเลยโดยการ ใส่รูทใหญ่ๆสักตัวหนึ่งแล้วก็ทุกตัวก็จะมาอยู่ ข้างใน แบบนี้ เราก็คิดให้มันเหลือจำนวนที่น้อยที่สุด นี่ครูเอาเจ็ด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม นี่เจ็ด สี่ อันนี้เดาเดานะว่ามันน่าจะหารกันลงตัวเดางั้น งั้นครูลองไปหาดูสิ สิบสาม สอง ยี่สิบหก เหลือหกสิบห้า อ่านี่ไงสิบสาม ห้า หกสิบห้า คู่นี้ มาเป็นอย่างนี้ ข้างท้ายเขียนไว้เหมือนเดิม ยังไม่ได้ทำอะไร แต่ตรงนี้จะกลายเป็นล็อกข้างในจะเป็นสี่คูณยี่สิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยถูกปะรูทหนึ่งร้อยก็คือสิบอ่ะโอเค มันก็จะเป็นล็อกสิบฐาน x ส่วนข้างหลังจะกลายเป็นล็อก x ฐานได้ฐานสิบ และครูบอกแล้วว่าถ้าสมมุติเราเจอไอ้ล็อกที่ด้านท้ายกับฐานมันสลับที่กันนะ ครูจะเก็บแบบนี้ไว้เหตุผลเพราะว่าฐานมันเป็นตัวเลข เพราะเวลาเราคำนวณอะ ล็อกเนี่ยเราคำนวณเราคำนวณที่ไหนเราคำนวณที่ตัวด้านท้ายถูกไหมก็แสดงว่า x เนี่ยมันไม่ควรอยู่ตรงนี้เพราะมันถ้าอยู่ตรงนี้มันคำนวณอะไรเขาไม่ได้ มันควรอยู่ด้านท้าย ครูแล้วไปอยู่ยังไงด้านท้ายมันอยู่เป็นตัวฐานนะก็เปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนไง ถ้าล็อกเนี่ยเปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวนี้มันจะสลับที่กัน แบบนี้ โอเคและพอถึงตรงเนี้ย ครูจะไม่เขียนฐานสิบนะ ที่ครูเขียนฐานสิบตรงเนี้ยเพื่ออะไรมันจะได้จะได้เห็นชัดๆว่าอ๋อหน้าตา สองมันสลับที่กันนี่นาแต่พอเราจัดให้มันเป็นรูปเดียวกันแล้วเนี่ยตัดทิ้งนะ จริงๆหน้าตามันควรจะเป็นอย่างนี้ และครูก็ ย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณมันเลย สมการทำได้มันก็จะกลายเป็น log x ทั้งหมดกำลังสอง ย้ายหนึ่งมาอยู่ฝั่งเดียวกันนะอันนี้ก็ ย้ายหนึ่งไปฝั่งเดียวกันอันนี้เดี๋ยวครูเอา log x กำลังสองเนี่ย ฝั่งนี้ก่อนเอาหนึ่งย้ายไปเป็นลบหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมนะถ้าครูให้ให้ตรงเนี้ยเป็น a กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เห็นเนี้ยเราจะคุ้นตากว่าถูกไหมก็จะกลายเป็น a ลบหนึ่ง คูณกับ a บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์จากวงเล็บที่หนึ่งก็คือ a จะเท่ากับหนึ่งจากวงเล็บที่สองก็จะเป็น a เท่ากับลบหนึ่ง แล้ว a เมื่อกี้ครูมายังไงอยู่ๆตอนตอนมันมี a ได้ยังไงครูก็สมมติขึ้นมาเองว่า ให้ log x มันมีค่าเท่ากับ a เปลี่ยน log x ให้เป็น a ก็แสดงว่าพอได้คำตอบแล้ว a เท่ากับหนึ่งครูก็เอาตัว a มันมาจากไหนอ่ะของครูก็สมมติขึ้นมาเองมันคือ log x ไง นี่ไง ข้างหน้าเป็น log ข้างหลังเป็นตัวเลขเอาตัวฐานนี่แหละย้ายไปเป็นฐานเขาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแต่เป็นฐานแล้วดันให้ตัวเลขตรงเนี้ยเป็นชี้กำลัง x ก็เท่ากับสิบ แล้วคำตอบตรงนี้ a เท่ากับลบหนึ่งก็ a ของเราก็คือ log x log x เท่ากับลบหนึ่งแล้วเหมือนเดิมข้างหน้าเป็น log ข้างหลังเป็นตัวเลขเอาฐานเขาเนี่ยย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นข้างหน้าก็จะเหลือแต่ x แล้วสิบที่ย้ายไปก็จะไปเป็นฐานเขาดันให้ลบหนึ่งไปเป็นชี้กำลัง สิบกำลังลบหนึ่งมันก็จะหนึ่งส่วนสิบ ได้คำตอบดูอีกทีนึง เป็นลบไหม ไม่ใช่เป็นศูนย์ไหมก็ไม่ใช่ เป็นหนึ่งไหมก็ไม่ใช่แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ข้อห้ามเลยเลย ข้อห้ามของตรงนี้ข้อห้ามของด้านท้ายคือต้องไม่เป็นลบต้องไม่เป็นศูนย์ ซึ่งสองตัวนี้ ผ่านข้อห้ามไปแล้วโอเค แล้วก็ถ้าตัวฐานนะตัวฐานมันจะมีเงื่อนไขเพิ่มอันนึงก็คือ ไม่เป็นลบนะ ไม่เป็นศูนย์นะต้องไม่เป็นหนึ่งด้วยนะ ซึ่งในสองตัวนี้ก็คือผ่านเงื่อนไขเอาไปใช้ได้ โอเคคำตอบก็คือสองตัวนี้ แล้วเขาก็ถามหาคำตอบไม่ได้ถามหาว่าเป็นสับเซตของใครถูกปะ คำตอบในรูปเซตก็ตอบข้อสี่